ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ มาโน่ชี้เหตุผลเรียกอนันต์ จักรกฤษติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในครั้งนี้ หวังกู้ศรัทธานะเมื่อทางมาโน่ โปรกิ้งหัวหน้าทีมผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเผยเหตุผลของการเรียก2แข้งหน้าใหม่ติดทีมรับเข้าใจหลายคนกำลังศึกหนักจนจำเป็นจะต้องพักแต่เป็นโอกาสที่ดีในการเรียกดาวรุ่งขึ้นสู่ชุดใหญ่แทนสืบเนื่องมาจากที่พลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ประกาศ 23 รายชื่อชุดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะบินไปแข่งขันในวันที่ 16 มิถุนายนพบทีมชาติไต้หวันณสนามกีฬาแห่งชาติเกาสงและก็วันที่ 19 มิถุนายนพบฮ่องกงที่ฮ่องกงสเตเดียมและได้ทำการเรียกนักเตะชุดซีเกมขึ้นสู่ชุดใหญ่รวมถึง2แข้งหน้าใหม่อย่างอนันต์ยอดสังวานและก็จักริดลาภตระกูลติดชุดใหญ่ครั้งแรกในครั้งนี้ ล่าสุดทางมาโน่ได้เปิดเผยได้ว่าผมเข้าใจนะว่านักเตะบางคนต้องการพักหลังจากที่กรำศึกหนักมาตลอดทั้งฤดูกาลมันจำเป็นอย่างมากสำหรับพวกเขาที่ต้องได้พักเพื่ออนาคตแต่เราเองก็มีนักเตะคุณภาพมากมายและเราก็พยายามนำนักเตะประสบการณ์สูงมาผสมผสานกับดาวรุ่งชุดนี้เพื่อจะให้เกิดความสมดุลในการทำทีมในครั้งนี้ สำหรับทางสองนักเตะใหม่ที่ได้โอกาสครั้งแรกกับทีมชาติไทยคืออนันต์ผมได้เห็นเขาเล่นในซีเกมและผมก็อยากจะเห็นเขาอย่างใกล้ชิดในการฝึกซ้อมและเชื่อได้เลยว่าจะเป็นอนาคตของทีมเราได้เห็นจากมุมมองมันด้านนอกมาแล้วเราก็จำเป็นจะต้องจับตามองเขาอย่างใกล้ชิดกันอีกด้วยส่วนจักรกฤษนั้นผมได้ติดตามเขาเล่นกับทางประจวบเขาเปลี่ยนตำแหน่งมาเล่นเป็นแบ็คขวาในช่วงหลังและทำได้ดีซึ่งผมเชื่อว่าการที่มีชื่อของเขาจะทำให้มีการแข่งขันในตำแหน่งต่างๆทั้งแบ็คและก็ปีกซึ่งเขามีความยืดหยุ่นสูงมากเลยนะนั่นคือสาเหตุที่เราเรียกเขามาติดทีมชาติในครั้งนี้โดยครั้งล่าสุดที่ทาง UAE นั้นเราก็ได้ผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักแพ้ไป 0-2 แต่ครั้งนี้พวกเราจะทำให้ดีขึ้นทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นและก็ผลสกอร์สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชายทีมชาติไทยในศึกฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมิถุนายนไว้ดังต่อไปนี้ 16 มิถุนายนเวลา 18 นาฬิกาไต้หวันพบทีมชาติไทยที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสง 19 มิถุนายนเวลา 19 นาฬิกาฮ่องกงพบกับทางไทยที่สนามฮ่องกงสเตเดียมใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ สมาคมวางโปรแกรมเตะช้างศึกช่วงฟีฟ่าเดย์ครึ่งปีหลังนะ โดยงานนี้เจอใครกันบ้างนะฮะเมื่อทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาประกาศวันแข่งขันฟุตบอลตามช่วงไปทีมฟีฟ่าเดย์ 2023 อย่างเป็นทางการของทีมชาติไทยในศึกฟีฟ่าเดย์ช่วงครึ่งปีหลังมีบินไปอุ่นกับยุโรปกันอีกด้วยซึ่งความเคลื่อนไหวของพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่หลังมีคิวลงฟาดแข้งในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนและก็ยังเหลือการอุ่นฟีฟ่าเดย์อีก2รอบนะฮะในศึกคิงส์คัพที่ประเทศไทยและฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคมที่จะบินไปอุ่นกับทางทีมจากทางยุโรปล่าสุดนั้นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาประกาศวันแข่งขันฟุตบอลตามช่วงไปทีมฟีฟ่าเดย์วันปี 2023 อย่างเป็นทางการของทีมชาติไทยชุดใหญ่ทีมอันดับที่ 114 ของโลกภายใต้การคุมทีมของมาโน่ โปรกิ้งที่มีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมสำหรับทีมชาติไทยจะอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2566 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 20 มิถุนายนโดยทัพช้างศึกจะออกไปเล่นเกมเยือนทั้ง 2 นัดอุ่นเครื่องกับทางไต้หวันทีมอันดับที่ 156 ของโลก วันที่ 16 มิถุนายนและพบกับฮ่องกงทีมอันดับที่ 147 ของโลกนะฮะในวันที่ 19 มิถุนายนซึ่งทั้ง2เกมจะมีการยืนยันสนามแข่งขันและเวลาแข่งขันกันอีกครั้งหลังจากนั้นเองจะกลับมาเล่นฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนกันยายนระหว่างวันที่ 4-12 กันยายนโดยจะกลับมาเล่นในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ 2023 หรือครั้งที่ 49 โดยมีอีก 3 ชาติเข้าร่วมประกอบไปด้วยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทีมอันดับที่ 72 ของโลกอินเดียทีมอันดับที่ 101 ของโลกและก็เลบานอนทีมอันดับที่ 99 ของโลกซึ่งรอการยืนยันการจับฉลากและก็สนามแข่งขันกันอีกครั้งและปิดท้ายฟีฟ่าเดย์ที่เดือนตุลาคมระหว่างวันที่ 10-18 ตุลาคมทีมชาติไทยจะออกไปอุ่นเครื่องนอกทวีปบินไกลถึงยุโรปปะทะกับทางจอร์เจียทีมอันดับที่ 77 ของโลกในวันที่ 12 ตุลาคมที่กรุงทบิลิซีรอยืนยันและก็เวลาการแข่งขันกันอีกครั้งและปิดท้ายบุกดวลกับทางเอสโตเนียทีมอันดับที่ 108 ของโลกวันที่ 17 ตุลาคมที่เลคอกอารีนากรุงทารินรอการยืนยันในสนามและเวลาการแข่งขันกันอีกครั้งนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เจชนาธิปสงกระสินยันพร้อมเต็มที่ขอทุ่มเทกับทางทีมชาติทำศึกฟีฟ่าเดย์ในครั้งนี้ โดยเจ้าเจชนาธิปสงกระสินกองกลางทีมชาติไทยของคาวาซากิฟรอนตาเล่เผยดีใจมากที่มีชื่อติดทีมชาติไทยทำศึกฟีฟ่าเดย์2นัดช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้จะขอทำผลงานตรงนี้ให้ดีที่สุดนะเพื่อทีมชาติไทยในครั้งนี้ โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ทีมอันดับที่ 114 ของโลกภายใต้การคุมทีมของอเล็กซานเดร์โพกิงโดยมีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมที่มีโปรแกรมลงเตะเกมอุ่นเครื่องตามช่วงไปทีมฟีฟ่าเดย์ครั้งที่ 2 ของปี 2023 และวันที่ 13-19 มิถุนายนทัพช้างศึกจะบุกไปเยือนทั้ง2เกมในครั้งนี้นั้นล่าสุดทางเจ้าเจชนาธิปสงกระสินกองกลางทีมชาติไทยของคาวาซากิฟรอนตาเล่ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อสโมสรหลังมีชื่อติดทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลตามช่วงไปทีฟีฟ่าเดย์โดยเขาได้บอกว่าผมนั้นรู้สึกดีใจกับการเลือกติดทีมชาติไทยในครั้งนี้ผมตั้งตารอที่จะได้เล่นกับทางทุกคนในแคมป์ทีมชาตินะฐานะกัปตันทีมผมไม่คิดว่าจะเป็นเพียงแค่การสวมปลอกแขนกัปตันทีมเท่านั้นแต่หมายถึงการเป็นผู้นำทั้งในและก็นอกสนามนี่คือสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากในครั้งนี้ สำหรับทาง2เกมนี้ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมและจะทุ่มเทมุ่งมั่นทำผลงานตรงนี้ให้ดีที่สุดเพื่อผลงานของทีมชาติไทยและก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับผมและนักเตะทีมชาติไทยทุกคนกันด้วยนะครับโดยโปรแกรมของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะลงเตะในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนประกอบไปด้วยวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายนพบไต้หวันทีมอันดับที่ 156 ของโลกที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสงเวลา 18 นาฬิกาและวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายนพบฮ่องกงทีมอันดับที่ 147 ของโลกที่สนามฮ่องกงสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกาเช่นเดียวกันครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันชนาธิปบอกว่าช่วยทีมเต็มร้อยอย่างแน่นอนนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงโค้ชซิโก้นำทัพฮองอัญญาลายปลดล็อกทุบฮานอยคว้า 3 แต้มสำคัญในครั้งนี้ โดยฮองอัญญาลายของทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกลับมาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมหลังพาทีมบุกฮานอย FC ดีกรีแชมป์เก่าปีที่แล้วไปได้ถึง 1-0 คว้า 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จในครั้งนี้ โดยการแข่งขันฟุตบอลวีลีก 1 ฤดูกาล 2023 ที่สนามเปรกูสเตเดียมเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาฮองอัญญาลายภายใต้การคุมทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เปิดบ้านนะฮะพบฮานอย FC ดีกรีแชมป์เก่าปีที่แล้วโดยมีโบซิดาบันโดวิชคุมทัพ โดยเกมนี้นั้นทางของอัญญาลายเนี่ยยังคงต้องหาชัยชนะหลังที่ก่อนหน้านี้ชนะเพียงแค่1เกมเสมอไป7เกมเริ่มเกมได้ในครึ่งแรกได้ไม่นานของอัญญาลายเองก็ไม่ได้จุดโทษและก็เป็นทางด้านของเปาโรมาเดราโอริเวล่ายิงเข้าไปให้เจ้าถิ่นขึ้นนำฮานอยไปก่อน 1-0 ก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ มาต่อกันที่ครึ่งหลังทั้งสองฝั่งนี้ไม่สามารถเจาะประตูเพิ่มเติมได้จบเกมของอัญญาลายนี้เปิดบ้านเอาชนะฮานอย FC เป็นต่อ0คว้า3แต้มขึ้นไปอยู่อันดับ7ของตารางคะแนนไม่ทั้งหมด13แต้มจากทั้งหมด10นัดในครั้งนี้เอาโหเป็นว่างานนี้นะฮะทางทีมของโค้ชซิโก้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงแจ่มแมวมากเลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ อยู่กันยาวๆไปเลยก็แล้วกันได้รับบิดจับสันติภาพต่อสัญญากับทีมอีก3ฤดูกาลเลยนะ โดยสันติภาพจันงอมวิงแบ็กจอมบุก BG ปทุมต่อสัญญาอยู่กับทีมไปจนถึงฤดูกาล 2025 ความเคลื่อนไหวล่าสุดของสโมสร BG ปทุมได้ประกาศต่อสัญญาแบ็กขวาจอมบุกสันติภาพจันงอมให้อยู่ช่วยทีมสู้ศึกในศึกรีโวไทยลีกไปจนถึงฤดูกาล 2025 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นับเป็นนักเตะคนที่ 3 ต่อจากทางสารัชอยู่เย็น และก็ธีรศิลป์แดงดาที่ได้รับการต่อสัญญาค้าแข้งในถิ่น BG Stadium โดยการที่ทางสันติภาพจันงอมในวัย 26 ปี เปิดใจถึงการต่อสัญญาอยู่กับทางทีม BG ปทุม ครั้งนี้นะว่ารู้สึกดีใจที่สโมสร BG ปทุมให้เกียรติและเห็นถึงความมุ่งมั่นที่ผมทุ่มเทให้กับสโมสร ผมนั้นรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยครับ ส่วนเป้าหมายในฤดูกาลใหม่ของผมกับทีม แน่นอนว่าต้องการที่จะคว้าแชมป์ร่วมกับทีม และหวังว่าผมจะทำผลงานออกมาตรงนี้ให้ดีเพื่อช่วยทีมให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้ตอนนี้ผมมีความพร้อมอย่างมากสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น รวมถึงทุกๆภาคส่วนในทีมนี้ก็มีความพร้อมเต็มที่ และมุ่งมั่นที่จะทำให้แฟนบอล BGPU มีความสุขกันอีกครั้งในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ